สวัสดีจ้า วันนี้พี่จะมาแนะนำหนังสือนิทาน ประเภทบันเทิงคดี โดยมีชื่อเรื่องว่าอ๋อมแอ๋มกินจุ อยากฟังแล้วใช่ไหม ไปฟังกันเลย
อ๋อมแอ๋มกินจุ เช้าวันอาทิตย์ เมื่อแสงแดดสาดส่องลงมา มีเด็กหญิงชื่อว่าอ๋อมแอ๋ม ผู้หิวโหยคนหนึ่ง เด็กหญิงผู้หิวโซ ก็เดินย่องเข้ามาในครัว อ๋อมแอ๋มเริ่มมองหาอาหาร วันจันทร์ อ๋อมแอ๋มกินผลไม้หนึ่งตะกร้า แต่อ๋อมแอ๋มก็ยังหิวอยู่ วันอังคาร อ๋อมแอ๋มกินอาหารญี่ปุ่นหลายจาน แต่อ๋อมแอ๋มก็ยังหิวอยู่ วันพุธ อ๋อมแอ๋มกินขนม เค้ก น้ำหวาน และไอศกรีม แต่อ๋อมแอ๋มก็ยังหิวอยู่ วันพฤหัสบดี อ๋อมแอ๋มกินหมูกระทะ แต่อ๋อมแอ๋มก็ยังหิวอยู่ วันศุกร์ อ๋อมแอ๋มกินอาหารฟาสต์ฟู้ดเต็มโต๊ะ แต่อ๋อมแอ๋มก็ยังหิวอยู่ วันเสาร์อ๋อมแอ๋มกินผลไม้ อาหารญี่ปุ่น เค้ก ขนม น้ำหวาน ไอศกรีม หมูกระทะ อาหารฟาสต์ฟู้ด ขนมและของกินมากมาย คืนนั้น อ๋อมแอ๋มปวดท้องมาก วันต่อมา ก็ถึงวันอาทิตย์อีกครั้ง อ๋อมแอ๋มกินสลัดหลังจากนั้น อ๋อมแอ๋มจึงรู้สึกดีขึ้นมาก ตอนนี้ อ๋อมแอ๋มไม่ใช่เด็กน้อย ที่กินจุอีกต่อไป แต่เป็นเด็กหญิงที่โตขึ้น และกินอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น